สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับ วันนี้รับเข้ามาอีกหนึ่งคันครับผม ซึ่งเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกนะฮะนี่ฮะ ยอดฮิตนะครับ ในส่วนของตระกูลเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็น หัวแหลมนะครับตัวนั้นนะฮะ นี่เป็น ในส่วนของหัวเถิกครับ นี่ครับรับเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพร้อมป้ายพร้อมทะเบียนพร้อมเล่มพร้อมชุดโอนครับคันนี้ฮะ ซึ่ง คันนี้ซึ่งได้ปิดไปแล้วนะครับ น้องลูกค้า คนเดิมนั่นแหละครับ ที่เคยซื้อในส่วนของเวฟ หัวแหลมไป นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปอีกหนึ่งคันครับ ในส่วนของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกคันนี้ครับนี่ฮะ ชุดสีติดรถเดิมๆเลยนะครับสวิงอาร์มก็เดิมนะครับ มารีวิวในส่วนของนี้หน่อยให้ดูฮะ นี่ครับสวิงอาร์มเดิมสติ๊กเกอร์ติดเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะเดิมเลยนะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้เป็นโช้คที่ติดมากับรถครับ ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของน่าจะเปลี่ยนใส่ วาย เอ็น เอส นะครับ นี่ฮะ สำหรับสาย ปั้นเลยนะครับตัวนี้ครับเอาไปปั้นไปเก็บงานเก็บทำในส่วนของชุดสีใหม่ครับแต่งสวยครับ ฮิตตลอดกาลและสวยและแรงด้วยนะครับ ในส่วนของเจ้าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ฮะ ไฟท้ายก็ยังสภาพอยู่เดิมๆ อันนี้ตามกาลเวลาครับนี่ครับ การตกเบาะ นี่ครับเบาะ เปิดให้ดู ถัง นี่ครับ เบาะเดิมๆเลยครับ ถือว่าก็โอเคนะครับ เรียนใหม่ก็ตาม อายุตามเวลานะครับก็ให้เปลี่ยนเก็บเอา นี่ยังอยู่นะครับนี่ฮะ อะไรนะ ปีกนกโลโก้ Honda นะฮะก็ยังอยู่ ติดอยู่นะครับ เราจะไม่แกะออกนะครับก็จะติดมาแบบนี้ก็ไปแบบนั้นเลยครับ ให้ลูกค้านะครับ ท่อเดิมนะครับนี่ฮะ นี่ครับท่อ ปีสองห้าสี่สาม ท่อ Honda นะครับ เดิมแท้มอก นะครับ เดิมแท้มอกครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของเจ้าเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้ครับ สายเบาครับใครที่ชอบสายเบาเพราะว่าตัวนี้ไม่มีจานเบรกหน้าไม่ใช่ปั๊มนะฮะ อันนี้เป็นดัมนะครับไม่ใช่ดิฟนะครับ เป็นดัมนะฮะนี่ฮะ เดิมๆครับเอาไป ปัดเอาไปทำความสะอาดนิดหน่อยเก็บงาน สวยครับแต่งสวยครับชุดสีก็ยังโอเคอยู่นะครับนี่ครับไม่แตกไม่หักนะครับ ชุดสีแน่นๆเลยครับหนาๆเลยครับเนี่ย นี่ครับชุดสีเอาไปปัดยิงทรายออก เก็บงาน ครับทุกคนรถคนส่งก็มาถึงแล้วนะครับ ครับผม นะฮะ มาเอารถเวฟร้อยยี่สิบห้าไปส่งน้องที่จังหวัดเลยครับ นี่ครับ เอามาแล้วครับต่อมาแล้วครับ ผมมากันสองคนนะครับเนี่ย นี่ครับไปส่งที่จังหวัดเลยครับ เจ้าเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกคันนี้ครับ ซื้อจริงส่งจริงครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับในส่วนของช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม รับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แล้วครับผมออกเดินทางแล้วฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ